และนี่ก็คือสีผมของหลินนะคะ ในตอนที่โดนแสงแดดก็จะออกเป็นสีประกายแบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็มาขายของกันนะคะ วันนี้ก็มาพบกับหลินคงเดิมเพิ่มเติมคือผมสีใหม่ ดูออกไหมคะว่าเป็นผมสีใหม่ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลประกายม่วงอมแดงนิดๆนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วหลินก็ได้ทำสีผมให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกันว่าหลังจากที่ทำแล้วเป็นยังไงบ้างผมแห้งเสียหรือเปล่านะ และก่อนที่จะมาขายของรีวิวแบบมั่นหน้ามั่นโหนกอย่างนี้นะคะ ก็คือหลินเองเนี่ยได้ทดลองผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วใครติดตามหลินนะคะ จะเห็นตลอดมาว่าหลินเนี่ยทำคลิปที่ดูแลเส้นผม และตัวหลินเองก็พยายามดูแลเส้นผม ซึ่งหลินจะไม่สรรหาอะไรที่มาทำให้ผมหลินแห้งเสีย การที่หลินย้อมผมด้วยแชมพูดูดีแคร์ผมหลินไม่แห้งเสียแล้วก็ยังคงสภาพเดิมสภาพดีอยู่นะคะ ที่ได้มาเพิ่มเติมก็คือสีผมที่ทุกคนเห็นง่ายสีสวยสีติดทนชัดเจน
ทำนี่แหละค่ะ
แล้วก็อ่อนโยนกับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะด้วยนะคะ ใครที่ผ่านสารเคมีมาเยอะ ผ่านมรสุมการทำสีผมมาเยอะหลินแนะนำว่าให้มาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตอบโจทย์มากอ่อนโยนแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีผมทุกคนให้สวยได้ค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะว่าหลังจากที่ทำสีแล้วผมไม่แห้งเสียเลยค่ะ ยังสวยเหมือนเดิมนะ และนี่ก็คือผมสีน้ำตาลเข้มนะคะ ที่หลินทำมันก็จะออกประกายประกายเป็นสีผมที่หลินรู้สึกว่าสวย
สวย
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดหลินไม่ได้ผมยาวขนาดนี้นะ ไม่ได้ผมยาวถึงตูดขนาดนี้นะหลินจะทำเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เป็นสีเหมือนสีบอลสว่างเออมันน่าจะทำให้แบบขับผิวขาวขึ้นไปอีก การใช้แชมพูย้อมผมนั้นแตกต่างกับครีมย้อมผมทั่วไปยังไงคะเขาจะไม่ทำให้ผมแห้งเสียไม่ได้กัดสีแรงเท่ากับการใช้ครีมย้อมผมนะคะ เนี่ยเห็นไหมหลินนะคะก็อยากจะแนะนำสำหรับผลิตภัณฑ์ดูดีแคร์ที่จะช่วยเปลี่ยนสีผมให้คุณแบบอ่อนโยนแบบที่ไม่กัดสีแรงไม่ทำให้ผมของคุณนั้นแห้งเสียนะคะ
ผมหลิน
ก็คือสามารถดูจากผมหลินได้เลย เห็นไหมผมหลินก็ยังคงสภาพเดิมอยู่นะคะ ไม่ได้แห้งเสียแข็งกระด้างเพื่อนๆเห็นไหมคะเออก็ถือว่าผลิตภัณฑ์ของเขานี่ก็คืออย่างนี้เลยสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อหลินได้โดยตรงเปลี่ยนสีผมนะคะ
ใครที่อยาก
ก็ทักเข้ามาได้สำหรับใครที่มีปัญหาผมงอกอยากปิดผมขาวนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวหลินจะทิ้งไลน์ของหลินไว้แล้วก็เบอร์โทรส่วนตัวของหลินไว้เลยค่ะหลินจะแนะนำให้ครบทุกขั้นตอนเลยว่า ถ้าคุณพี่อยากปิดงอกอยากเปลี่ยนสีด้วยนะคะ จะต้องทำยังไงรับรองได้เลยว่าหลินจะให้คำแนะนำได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยค่ะ รับรองว่าสีผมคุณจะสวยได้ถูกใจแล้วก็สามารถปิดผมงอกได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีผมงอก แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีงอกนะคะ อยากเปลี่ยนสีอยากหยุดการใช้เคมีกับเส้นผมและหนังศีรษะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าสีสวย วิธีการทำก็คือง่ายไม่ยุ่งยากทำเองได้ที่บ้านเลยนะคะ ขนาดผมหลินยาวขนาดนี้สีผมหลินยังออกมาเสมอกันทุกเส้นนะคะ ทั่วทั้งตั้งแต่โคนจรดปลายผมก็คือสีผมออกมาสวยแล้วก็ขนาดยาวขนาดนี้ยังทำไม่ยากเลยนะคะทุกคน คือทุกคนสามารถย้อมผมเปลี่ยนสีปิดหงอกเองได้ที่บ้านด้วยผลิตภัณฑ์ดูดีแคร์นะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่สนใจทักมาสอบถามที่หลินได้เลยนะคะ ขายของค่ะวันนี้มาขายของแล้วก็มารีวิวผลลัพธ์ให้ทุกคนดูสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย